เมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดให้มีการบริจาคโลหิตครั้งที่ 25 เพื่อเป็นโอกาสให้พี่น้องเป็นพระพรในการช่วยเหลือคนอีกมากมาย โดยมีพี่น้องร่วมบริจาคเป็นจำนวนมาก บรรยากาศเต็มด้วยความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ และเป็นพระพรในการต่อชีวิตคนอีกมากมายครับ เดือนละครั้งกับความสุขสันต์สามัคคีธรรม เสริมสร้างชีวิตร่วมกัน กับพี่น้องที่คล้ายคลึงกัน พบกันในชมรมคนคล้ายบ่ายวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายนนี้ 14 นาฬิกา สัมผัสความรักพระเจ้า มีชีวิตที่เติบโต รับใช้เกิดผล ผ่านการฟังพระคำของพระเจ้า ท่านสามารถศึกษาพระวจนะของพระเจ้าได้ทุกที่ทุกเวลา รับชมคำเทศนาย้อนหลังได้ที่ True Life Media ที่หน้าเว็บไซต์ของคริสตจักร www.truelifeinchristchurch.com เพราะพระองค์จะทรงช่วยตัวท่านให้พ้นจากกับของพรานจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะวางใจอยู่ในปีกของพระองค์ ความจริงของพระองค์เป็นโล่และเป็นนกและดั้งของท่าน พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่าน หมื่นคนที่มือขวาของท่าน แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน ท่านจะมองดูด้วยตาเท่านั้น ในพระเยซูคริสต์ชีวิตเหนือโลก ที่สุดแล้วภัยโรคระบาดจะหมดไป แต่เมื่อเรายังอยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่น อย่าตกใจ รีบปรึกษาแพทย์เมื่อมีอาการไข้ สวมหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน ล้างมือให้บ่อยที่สุดด้วยยาฆ่าเชื้อทั้งก่อนและหลังการสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ทักทายกันอย่างสุภาพแทนการสัมผัส เว้นระยะห่างแต่สื่อสารใกล้ชิดทางออนไลน์ หลีกเลี่ยงการเดินทางหรือไปที่ชุมชนที่ไม่มีการคัดกรอง ดื่มน้ำให้มากเพียงพอ และทานวิตามินซีเสริมภูมิคุ้มกันโรค เราจะปลอดภัยแน่นอน ด้วยความห่วงใยจากคริสตจักรชีวิตสุขสันต์
เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์และถูกฝังในอุโมงค์คำพยากรณ์ทุกอย่างนั้นสำเร็จเสร็จสิ้น แต่การปิดฉากการสิ้นพระชนม์ด้วยการฝังพระศพไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นทางนี้เพราะว่า3วันต่อมาการอัศจรรย์ที่สุดในจักรวาลและการปลดปล่อยโลกนี้ได้เกิดขึ้น เพราะพระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์ การไปที่หลุมฝังศพเนี่ยเป็นการผิดธรรมเนียม จะต้องถูกกักตัว ถูกชำระ แต่ผู้หญิงเหล่านี้กล้าที่จะแสดงถึงความรักที่มีต่อพระองค์ เป็นความผูกพัน เป็นความรักที่ยินดีจ่ายราคา ความรักผูกพันในพระเจ้าเป็นพื้นฐานของการพบพระสิริของพระเจ้า เราอยากพบพระสิริของพระเจ้า อยากเห็นประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา เริ่มต้นค่ะ รักพระองค์ เราไม่น่าที่จะพึงพอใจเพียงแค่ประสบการณ์ second hand ของคนอื่น คนที่จะพบประสบการณ์พระสิริด้วยตนเองนั้น ไม่เพียงแต่แค่กระตือรือร้นเท่านั้น นั่นคือการแสวงหาอย่างไม่ลดละ ไม่หยุดแสวงหาต่อไป นั่งอยู่ด้วยกันบางคนสัมผัสพระเจ้าบางคนไม่สัมผัสอยู่ที่หัวใจค่ะ คนที่ไม่เชื่อพระเยซูคริสต์แล้วมาท้าบอกว่าถ้าพระองค์เป็นจริงมาปรากฏสิ ไม่มีทางพระองค์ไม่มาปรากฏหรอกพระองค์ไม่ใช่เพื่อนเล่น แต่คนที่มาด้วยใจถ่อมอยากรู้จักพระองค์จริงๆ พระองค์จะทรงโปรดให้เห็นด้วยใจที่หิวกระหายและแสวงหาพระองค์นั่นคือจุดของการที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและทรงโปรดปราน ถ้าเราแสวงหาพระเจ้าจริงๆ จะมีประสบการณ์ตามมา แต่ถ้ามีเพียงแค่อยากพอเราได้ประสบการณ์ปั๊บเราอยากได้ประสบการณ์นั้นอีก สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคืออันตราย เพราะผีสามารถที่จะมาแทรกแซงและปรากฏตัวได้เช่นกัน ถ้าเราเองนั้นไม่ได้ให้การแสวงหาพระเจ้ามาเป็นเอกเป็นหนึ่ง คนที่พบพระสิริพระเจ้าชีวิตต้องเปลี่ยนเป็นเหมือนพระองค์ และต้องจำเริญขึ้นในฝ่ายวิญญาณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงพระสิริเพื่อจะประกาศอย่างยิ่งใหญ่ ให้คนมากมายได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่างแท้จริง